สนับสนุนโดย สนใจเดินทางท่องเที่ยวประเทศตุรกี ติดต่อโดรักทัวร์โทร 02 168 4115-6 สายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ All New Suzuki Swift เร้าใจทุกประสาทสัมผัส The Clinic ให้คุณสวยเลือกได้ โทร 080 000 9800 Rail World เดินทางได้ทั่วยุโรปครอบคลุมมากกว่า 1,000 สถานีทั่วโลก
I think you're gonna have to be gentle. I think you're gonna have to be gentle. We're gonna have to go very slow, very slow, very slow. Do you want me to rub it? Just lay back, just lay back, just lay back. I want to be in control. I want to be in control. I want to do this all night. This all night. Just lay back, just lay back, just lay back. Just lay back, just lay back, just lay back.
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับเป็นค่ำคืนมื้อพิเศษสุดครับเป้จะพาคุณผู้ชมมาที่นี่ครับ คาวันสลายที่นี่ครับเป็นห้องอาหารพร้อมทั้งมีระบำโชว์ belly dance ครับหรือระบำหน้าท้องครับนักระบำเก่งๆนะครับแสดงกันอยู่ที่นี่ครับคุณผู้ชมครับ
Just lay back, just lay back, just lay back. Just lay back, just lay back, just lay back.
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ของทางกวันสลายนะครับปาเป้มาที่โต๊ะครับ เรียกว่าน่ารักทีเดียวครับนะฮะ นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นอาหารจานแรกนะครับเขาเสิร์ฟมานะครับเป็น ทูน่าสลัดครับ ก็จะมีผักสลัดอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็มีทูน่าฮะแล้วก็ราดด้วยครีมซอสแล้วก็มี ไข่กุ้งครับ มะนาวครับ แต่สังเกตได้เลยครับว่าถ้าเกิดเสิร์ฟสลัดเนี่ย ทางนี้เนี่ยเขาก็จะให้มะนาวมานะครับแล้วก็บีบ เพิ่มรสชาติ ให้กลมกล่อมขึ้นครับ แต่ต้องขอชิมก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับ ทูน่าสลัดเป็นจานแรก
Just lay back.
รสชาติเข้มข้นครับอาจจะเพราะว่าเป็น dressing หรือว่าเป็นครีมซอสที่เขาราดมาให้นะครับ แต่ด้วย รสชาติของเป้เองเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ย เป้ไม่ค่อยชอบทานอะไรที่เป็นครีมซอสมากเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็ถือว่าดีฮะนะครับอร่อยดีฮะเข้มข้นดี นอกจากจะมีอาหารเสิร์ฟแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับก็ต้องมีเครื่องดื่มนะครับ สำหรับที่ร้านแห่งนี้นะครับคาราสลายเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ก็มีบริการเครื่องดื่มให้คุณผู้ชมเลือก ไม่ว่าจะเป็นไวน์ขาวไวน์แดง เบียร์ soft drink หรือน้ำผลไม้ครับก็เรียกว่าถ้าเกิดเป็นไวน์นะครับนะไวน์ขาวหรือไวน์แดงเนี่ยก็ได้คนละ1ขวดเล็กครับ ถ้าเป็น soft drink เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกดื่มได้ครับก็คือคนละ2ดื่มเป็นเบียร์ก็เช่นเดียวกันหรือน้ำผลไม้ก็เหมือนกันครับแต่เป้ขออนุญาตที่จะสั่งไวน์ขาวนะครับเพราะว่ามาที่ Turkey แล้วเนี่ยนะครับแน่นอนครับแล้วก็คงต้องดื่มไวน์หรือ เบียร์แต่เป้ว่าไวน์น่าจะดีกว่าฮะนี่เป็นไวน์ขาวนะครับที่เป้สั่งมา
Just lay back, just lay back, just lay back.
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งครับจะเริ่มการแสดงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเสียงดนตรีมาแล้วนะครับ เริ่มโชว์แล้วนะครับคุณผู้ชมครับที่นี่นะครับจะเริ่มแสดง ในรอบ3 ทุ่มครับ
Ladies and gentlemen, welcome to the traditional Turkish restaurant and nightclub Kervansaray.
ตอนนี้มีโชว์แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูฮะบนเวทีครับ ครับสำหรับการแสดงชุดนี้นะครับเป็นชุดเริ่มต้นนะครับเรียกว่าผู้คนนะครับตื่นตาตื่นใจอย่างมากนะครับ ไป จับจ้องสายตานะครับของแต่ละคนที่มาดูโชว์นะครับคุณผู้ชมครับ เล็งไปที่หน้าท้องครับของนางระบำนะสมแล้วครับที่ชื่อว่า Belly Dance ระบำหน้าท้อง
Rail World เดินทางได้ทั่วยุโรป ครอบคลุมมากกว่า 1,000 สถานีทั่วโลก สนใจคลิกไปที่ www.facebook.com/railworld.gsa.bangkok หรือโทร 02 653 2148 02 653 2050 ขอขอบคุณการเดินทางโดย สายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ อาทิตย์หน้า The Insider ยังอยู่ที่ ISTANBUL ประเทศตุรกี ยังมีสถานที่สวยๆ อีกมากมาย อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะ